ท่านผู้ว่าก็มาเดินตรวจตลาดนะครับ ราคานี้ต่ำกว่าทุนนะครับ คิวเต็มยาวครับตรงนู้นหมอเขียวนะครับปลายสุด เปิดเข้าไปแล้วเครื่องนอนครับ เป็นโกดังโกดังครับ เราจะจัดอย่างนี้ทุกปีนะครับทีมแพทย์วิถีธรรมนะครับ เป็นพัดลมไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์อะไรพวกนี้นะครับ
โซลาร์เซลล์นะครับ
อ่าเจริญธรรมครับเจริญธรรมครับ โซลาร์เซลล์โซลาร์เซลล์ครับ
ไฟขายครับ
พอไฟขาย
เซลล์เซลล์
ไม่ใช่โซลาร์เซลล์นะเซลล์ขาย ทีมแพทย์วิถีธรรมนะครับหมอเขียวนะครับ รองเท้าแตะ
ทำส่ง ยี่สิบห้า บาทวันนี้มาขายนะคะ สิบห้า บาทเท่านั้นค่ะ
เกษตรอินทรีย์เลิงนกทา ที่เห็นอยู่ไกลๆที่ถือถุงข้าวนั่นก็คืออาจารย์สามารถนะครับอาจารย์สามารถซึ่งเรารู้จักกันดีว่าแกทำเกษตรอินทรีย์ไร้สารพิษมาตลอดนะครับ อันนี้สัมมาบัณฑิตนะครับสัมมาบัณฑิต เดี๋ยวข้างในจะมีไม้กวาดนะครับ แนะนำตัวด้วยสิใคร
อ๋อผมกู้ฟ้าคงพึ่งพุทธ
คู่ฟ้าคู่ฟ้านะครับอ่านี่อีกคนหนึ่งนี่ก็ แนะนำตัวหน่อย
ติดดินครับ
ฮะ
ติดดินครับ
อ๋อที่ติดดินโอเคอยู่นี่นะครับแจกปฏิทินฮะ
ชื่ออะไรเนี่ย
ผมนพพลครับยังไม่ใช่ทิศ
นักร้องนี่นักร้อง
อ่านักร้องนักร้องครับ
แรปแรป
แล็บเดียว อันนี้ก็ผลิตภัณฑ์ของชาวทิศนะครับเป็นกาแฟต่างๆนะครับ มีให้ชิมด้วยครับนี่
อันนี้บำรุงหัวใจนะคะ
นี่ชิม อันไหนบำรุงหัวใจ
กาแฟสามหมอบำรุงหัวใจค่ะ
อ๋ออันนี้บำรุงหัวใจครับผม
ค่ะ แล้วก็นี้ทานก่อนนอนค่ะหลับสบายค่ะ
อ๋อหลับสบาย
ลดไขมันในเส้นเลือดนะคะ
อ๋อครับผม อันนี้ก็กำลังชงกันเลย กาแฟสมุนไพรดื่มฟรี น้ำตาลทรายครับเปิดแล้วครับเปิดแล้วครับน้ำตาลทรายครับน้ำตาลทรายข้างในมีน้ำมันพืชนะครับ เครื่องมือการเกษตร อุปกรณ์งานสวนการเกษตรเหมือนกันสมาคมศิษย์เก่า สัมมาสิกขานะครับของชาวอโศกเรา คึกคัก ทุกที่เลยนะครับว่าไงจริง เย่จะได้นำค่า <laughs> อันนี้ก็แน่นอนจำได้เห็นจากใครอาบุตรนะครับอาบุตร ที่เห็นอยู่นี่ไม่ใช่ผ้าถุงนะครับอันนี้เป็นพลาสติกนะครับผอเอกนะครับ ผอสมาสิกขาปฐมโศกเราก็มาด้วยครับเออมีคุณทรายมีเออศิษย์เก่าหลายคนมาช่วยกันตรงนี้นะครับ อันนี้ก็อาเปิ้มนะครับกำลังแนะนำเจริญน้ำครับอาเปิ้ม แล้วก็ อาจารย์ ชวัฒน์หนูทอง ไม่รู้ว่าเด็กร้องอยากจะนั่งม้าเปล่า ฝาชีนะครับไม่ใช่ฝาพระ อันนี้ต้องเรียกว่าเครื่องใช้ไม้สอยนะครับ คือมันต้องใช้กับไม้ไว้สอยนะครับสอยมะระกอ ไม่ใช่มะระขอ สินค้าชุมชน เจริญธรรมค่ะเป็นชุมชนบ้านราชนะครับที่ผลิตกันเอง สุขภาพอย่างเอ สุขภาพอย่างเอ อันนี้ก็ศีรษะอโศกนะครับมีทีมแพทย์ด้วยนะครับ ยาหยอดจมูกนะครับป้องกันโควิดนะครับ ขอบคุณครับ จากร้อยหรือร้อยยี่สิบเหลือห้าสิบบาท มีสบู่แชมพูยาสระผม เยอะแยะมากมายนะครับ มากมายหลายรูปทรง ป้าแอลเจริญธรรมครับขายอะไรไอ้หนมเปี๊ยะใช่ไหม
ขนมเปี๊ยะขนมเปี๊ยะ
หนมเปี๊ยะเมืองสิงห์
ใส่หน้ากากเดี๋ยวไม่รู้ว่าใคร
<laughs> เจริญธรรมครับอารีบปิดเดี๋ยวอะไรเข้าเครื่องครัวเล็ก ราวคู่นะครับไม่ใช่เจ๊กคู่ <laughs> อันนี้ราวราวตากผ้านะครับ แล้วก็ไม่ใช่มอนตากผ้าด้วยครับ แล้วมอนก็ไม่ได้ซ่อนผ้าใช้กับส้วมนะครับไม่ใช่ใช้กับปากใช้กับปากนะครับไม่ใช่ใช้กับส้วม ไปเอาสนใจแปรงสีฟันไหมครับ ช้อนซ่อม ช้อนยังใหม่ที่ยังไม่ได้ซ่อมก็มี มีดครับมีด ทัพพี มือไม่ร้อน ที่คีบนั่นนะ ไม้แขวนเสื้อ น้ำโตนเปิดแล้วครับน้ำโตนเปิดแล้วน้ำตกนะครับน้ำโตน